สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม พบกันวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 นะ คลิปนี้เอาตัวเลขมาฝากครับ เลขเดินรหัส 369 จับหลัก 10 ได้หลักหน่วยก็อยู่นะ ตามชมในตัวเลขดีกว่านะ ในคลิปดีกว่า จะมาตัวไหน ลมพัด ฝนทำท่าจะตกนะ มืดครึ้ม เห็นขี้เมฆไหม ท้องฟ้ามืดครึ้มมาเลยนะฮะ ฝนทำท่าจะตก ตกมา 3-4 วันแล้ว เหมือนพายุเข้านี่แหละ ตามชมนะ เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 นะฮะ เรามาเดินรหัสตัวเลขกันลองดูนะ 504 นะ จะมี 503 ไหมนะ เราก็เขียนเลขนับทีละ 3 ลงมานะ เริ่มจากหลักหน่วย 4 470369258 1 นะ ขีดขั้นนะ เอาสัก 5 ตัวพอนะ ต่อมาหลักที่ 2 ตั้ง 5 นะ 4 แล้วก็ 5 5814703692 ต่อไป 4 5 แล้วก็เอา 6 6925814703 ต่อไปเอา 7 นะ 6 แล้วก็ 7 7036925814 นะ เมื่อได้แล้วนะ ตรงนี้มันจะเป็นหลัก เลขหลักมันจะเริ่มจากตรงนี้นะ ส หลัก 10 นะ เริ่มที่ 7 ส เริ่มที่ 0 5 หลักนี่เราเอาแค่ 3 หลักพอนะ 7 กับ 0 7 ฝั่งนี้ก็มีนะ 0 ฝั่งนี้ก็มีนะ ถ้าเอา 0 ฝั่งนี้ก็ 09 08 07 0 ฝั่งนี้ก็ 01 02 03 7 ฝั่งนี้ก็ 78 79 70 นะฮะ ถ้าเราจับมาลองดูนะ จับให้ชมนะ 78 79 70 01 02 03 จะอยู่แค่นี้นะ ทางนี้จะเป็นล่าง เราจะสังเกตเห็นว่า ตัวที่มันมานะ หลัก 10 เป็น 7 นะ กับหลัก 10 เป็น 0 เข้าที่ 03 นะ ถ้า 0 ทางนี้ก็กลับมาทางนี้นะ 09 08 07 เรามาดูฝั่งนี้นะ 503 งวด 16 กรกฎาคม 2567 ตั้งเอาหลักหน่วย 3 นะ 3 6 9 2 5 1 2 3 4 5 นะ 9 2 5 ต่อไป 8 1 4 7 0 0 แล้วก็ 3 นะ ต่อไปก็เอาหลัก 4 นะครับผม 3 แล้วก็เอา 4 4 7 0 3 6 9 2 5 8 1 ต่อไปเอาหลัก 5 นะฮะ 3 4 5 5 8 1 4 7 0 3 6 9 2 ต่อไป 3 4 5 ต่อไปเอาหลัก 6 นะ 6 9 2 5 8 1 4 7 0 3 ทางนี้เอา 5 หลัก หลัก 10 สอนะ 6 กับ 9 นะ 9มีสองฝั่งนะฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มี จับหลัก6นะ6 7 6 8 6 9ถ้าจับหลัก9นะฝั่งนี้มาทางนี้นะ98 97 96 6กับ9นะ6กับ9นี่6นี่9 90 91 92ได้แค่นี้นะ36 92 4703หลัก10ถ้า9มานะ9มามี90 91 92 98 97 96เลขที่น่าจับตามองนะ96 97จะมาได้ไหม ที่จากรหัสนะฮะจากเส้นนี้นะ9ตัวนี้ ปักหลัก10ให้ที่9นะเม็ดเดียว98 90 91 92กันนะแต่ตัวแรง96 97นะ10 ส6กับ9นะจับ9เม็ดเดียว หลักหน่วย ชุดบนนะครับ 9697 นะฮะ บน 10 บนนะ 9 อันนี้เป็นเลขจากรหัสนะฮะ จับได้ 9 หลักมีแค่นี้นะฮะ ที่จะเอา 9697 หยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงกันแล้วกันนะ เอา 2 ตัวไปก่อน 3 ตัวเดี๋ยวจับทีหลัง หมดเวลาพอดีครับผม มาชมท้องทุ่งนา ฟ้าฝนจะตกเป็นยังไง หมดเวลาพอดีครับผม อำลาพาจากกันเท่านี้นะ ไปแล้วไปแล้ว หมดเวลาพอดี เงินเต็มกระเป๋าทุกท่านนะครับ โชคดีมีชัย เสี่ยงลอตเตอรี่ก็ได้รางวัลที่ 1 9697 หลักร้อยเจออะไรก็จับใส่เลยนะฮะ อำลาพาจากเท่านี้แหละครับผม